อ๋อเป็น
ใช่ใช่แบบแบบเนี้ยเอามาจิ้มเล่นเอาสองชุดค่ะ
ใช่ แบบลวกจิ้มอะค่ะ
โปรลุง
อือหือ
อร่อย
หนูชอบ
อร่อย
พี่ครับขอทัวร์ขอทัวร์นะครับทัวร์หมด
กดไม่ได้เหรอทีนี้
มันมันต้องส่งเรื่องครับมันโดนอย่างละสิบห้าวันอ่ะ
อืม
โอ้โหใส่ไปแล้วยังไม่ปลดเลย
คือ เนี่ยมาโดนเหลืองลิงนี่เลย
อ่ามัน
คือมันหลายที่ร้านเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอกก็ก็ดีกว่ามัน
ห้องนี้ทำไม่ได้ตอนนั้นเพิ่งว่าไม่ได้ไม่ได้ยินเรื่องผมไม่รู้
ไม่ได้
พี่นี่ไม่ได้ยื่นเรื่องเหรอ
ยืดแล้วไม่ได้
ไม่เจือเบียร์เอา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 
ทำไมถึงไม่ได้อะ
หลายครั้งเลย
เอาเฟซสำรอง
มันหลายรอบแล้ว
ไป
จ่ายเบียร์ดิบอกเขาเขาจ่ายเบียร์
อืมน้องก็
นั่นนะกันกันไว้ก่อน
พี่นี่ก็อ่านเม้นต์หน่อยไลฟ์สดแต่ไม่อ่านเม้นต์ เอฟ ซี
เกมตับปีวันเดียวนี่
ไอ้จดไม่อ่าน
จะว่าที่ลงไปสวยไหมครับ
เออไลฟ์อดไลฟ์สดไม่อ่านเม้นต์เออ
แล้วก็ลงรูปไม่ไม่ไม่ตอบคอมเมนต์อืม
ลงรูป เดี๋ยวหนูจัดการให้ค่ะทุกคน
นี่
กูมาดิครับ
เข้ามาเลยครับ
ทุกคนอยากเห็นไหมคะ ทุกคนอยากเห็นเบื้องกล้องข้างหลังไหมคะ อยากเห็นเขากินกันไหมถามก่อน เกรงกันจริงนัก
เดี๋ยวก่อน
เนี่ยเนเอ้ยเบียร์เคี้ยวให้เนกลืน
เอาไหม
มันแสบกว่าลาบงัวอยู่บ่ ผู้สาว ไม่เธอนั่นนี่ ใครโทรมาตอนนี้วะเนี่ย
อะไร พี่จอยใส่เสื้อที่หนูส่งไปให้นี่เจอแล้วเจ้าของเสื้อขอบคุณนะคะ นี่ขอบคุณนะครับ เอาดูข้างหลังต่อ
หนูก็ใส่เหมือนกันน่ะ
ใช่น้องก็ใส่แล้ววันนั้นวันที่ถ่าย เอ็ม วี เอา คนอื่นไปไหน คนอื่น <laughs> ล่วงหน้ามาแล้วครับเอายังไม่ใช่ไม่ใช่
คนอื่นไม่มีตัวตนครับ
คนอื่นก็แค่อากาศนะครับ
แอดมินน่ะเขาเป็นผู้เขาเป็นผู้ชาย
อืม
ถ้าเวลาถ้าหนูใส่ชุดว่ายน้ำลงอ่ะไม่บินแต่ถ้าบล็อกแป๊กหรือพวกทีมงานผู้ชายถอดเสื้อบินเพราะแอดมินเขารู้งาน
อืม ถอดเสื้อ
เพราะหนูเป็นผู้หญิง
อันนี้มันจะเครื่องครับไปเลย
สีแดงเป็นอะไรเหรอคะอ๋อสีแดงเป็นเฮลูบอยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกแบบนี้
เอา ครับผม
ล่าสุดถามน้ำแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่เหล้าขาวน้ำแดงเหรอ
น่ากินมากเลยนะ
อ้าว
นี่ยัง
น่ากินมากเลย
อะไรกินก๋วยเตี๋ยวเร็วๆพี่จะรีบไป
ไม่ผู้หญิง ผู้หญิงในโทรศัพท์เนี่ยน่ากินมาก
ก็ดู
น้อยอ่ะพี่จอยทำซี่ได้แล้วเนี่ย <laughs> ไอ้โนมาโต
เลยเลยเลยไอ้ ใส่ข้าวไป โอเคไปตอนนี้เคตามตอนนี้โทษที่ก็นั่งสองกันจะได้ลงไปที กล้าเอารถกระบะออกมานะรถเครื่องไม่ต้องแล้วอ่ะผมโดนตีลงทุก
ตกหมึกอร่อยไหม
ก่อนถึง ก่อนถึงก่อนถึงเคแล้วไปวัน
นิดนึงครับนิดนึงผิดพลาดนิดหน่อยครับ ผิดพลาดนิดหน่อยเนื่องจากช่วงนี้ไม่ใช่ฤดูกาลของหมึกนะครับ
แต่เส้นนั้นที่จริงไงแต่ก้อนแต่ก้อนเป็นบ้าไป
มันเลย ได้มานิดนึง
เส้นเนี่ยไปเอาวัดโทษ
ยอดแอนนาบ้ายอด
พอมีข้าวเลยมันก็ไม่ใช่ที่มันที่เลย
ร้อยกับร้อย
น้องที่ว่าน้องตั้งตั้งทำมันเป็นอะไร
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะ
ตั้งเอาไป ไป
การลบบานแล้วผมเอาไปให้เลย
บ้านๆแต่ได้ใจ
ทำซุปไก่ปะ
ต้องเป็นไก่แล้วมันไม่มีหมู
อืม
มันไม่มีหมู
ไม่น้ำซุปไก่
ไก่ทั้งอันสองไก่ ไม่มีเนื้อก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่ไก่ ไม่มี
ไม่มีมีก๋วยเตี๋ยวไก่
ทำมาเพื่อผู้แบ่งกันยังมาช่วยดีจัง
เอา
เดี๋ยวทำไมรู้อยู่
ผมเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวทำสติ๊กเกอร์บานๆแต่ได้ใจ
อ๋อเจ๊แป้งไงผมตั้งมาอย่างละตามที่แป้งขอเพื่อนนายก ซึ่งเอาติดล่างรถเดี๋ยวบอกผมออกรถตู้ผมติดล่างรถตู้
อุ้ย
คิดว่าเปล่า
รู้เว้ย มาประตูที่เตียงนั่งรถอ้ายอ้ายช่วยกัน
ไม่
เออดูดูดูไล่อยู่ยังไง
อย่างนี้
อยู่ในบ้านเป็นโก๊กเลยด้วย
เออคือในบ้านมันจะยีที่แป้งเลย
ทำไมมันต้องเป็นเรือรักคุกลี่อ่ะ
ฮะ
ทำไมมันต้องเป็นเรือรักคุกลี่อ่ะ ไม่ไม่เคยได้ยิน
ไม่รู้กันนะคือคือเป็นขึ้นเรือไง คือขึ้นเรือ
มาจากมันเป็นเรือไง
มันเป็นเรือพี่แบบว่าส่งส่งส่ง
เมื่อเมื่ออะไรไหมกับกับเรือเนเบียคล้ายๆกัน
อ๋อ
มันก็เป็นโกจินมันเนี่ยนะ
มันมันเป็นบ้านใช่ไหม
ใช่มันเป็นโกจิน
บางบางทีเขาเรียกบ้านบางทีเขาเรียกเรือ
อืม
มาเลยไปไปกูไก่
อ๋อเป็กไก่ไก่ไก่
ไก่ดาวไก่เดียวไก่เจียวไก่เจียวไก่เจียว
ไก่เจียว พี่จอยอยากกินไก่เจียวไหม
ไก่เจียวไก่เจียว
ไก่เจียวไก่เจียว
มุกอะไรเหรอ
ผมชอบกินไก่ดาวอ่ะ
เอาไอ้ดาว
ไก่ดาวกันเลย
ไม่ได้นะผมกินคนเดียว
ไอ้เป๊ะมันจบจอกไก่แดง
ไปอะ
จบจอกไก่แดงไงในไก่ดาว
เอาอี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 
ขึ้นขึ้นเรือก็ขึ้นเรือไม้ขึ้นเรือพอดีขึ้นเรือก็คือมันเป็นเรียกว่ากัปตันนั่นกัปตันก็คือคนจง
อ๋อ
กัปตันนั่นคือคนจงแต่ว่าลงเรือ
คนพา
ลงเรือคือลงลงมาโยในเรือโดยกันนั้นเมื่อลงเรือไหมลงเรือไหมคือลงลงอยู่ในเรือลำนี้ปุ๊บเดี๋ยวก็มีต้องมีกัปตันกัปตันนี่คือคนที่จงจงจงไงให้มันอะไร
หรือว่า
มันแบบคนที่พาไปฟังไปฟัง
ใช่ไม่ไม่ไม่ต้องมีคนจงคนดำเนินเรือ
ต้องเผลอใส่น้ำตาลแน่เลยเพราะว่า
ไม่ได้บอกว่า
บ้าเหรอบอกอะไรล่ะบอกรสสิ
ไม่ได้บอกว่าไม่ใส่น้ำตาล
อันดับแรกคือไม่ใส่น้ำตาลก่อนเลยไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่ซีอิ๊ว
ครูเบียร์อยู่ครับ
เผ็ด
น้องกินอยู่ครับ
ใส่ใบกะเพราอย่างเดียว
ไม่เขาอะไรข้าว
เราเลยไม่ตรงไป
ป้านี้ป้านี้
มัน
ตอนแรกผมเพลงนี้ไอ้ไอ้ผมนี่ที่ผมมี
ปล่อยเลย
ปล่อยแล้วมันไก่ติดมาแรง
อืมมีอันนี้ด้วยหนังไข่เจียว
ได้หายไป
เจียว
นี่เหรอ นี่นะผมจะ พอดีเลย
คิดถึงนายจริงครับ
สับสวัสดีเส้น
น่าร้อยกับผมกินร้อยมัด
ติดมาติดที่เป็นมาแรง
ผมต้องยกกินกับ
ออกมา
โอ้ยยากออกเลยแต่มันก็ต้องออก ไม่อยากปล่อยเพลงเลยนี่
เหรอ
ช่วงนี้เพลงเขาปล่อยกันเจ้ามิด
ไม่ใช่เพื่อแบบ แต่เอกร้อยแล้วหรอกไว้แล้วล่ะ
อ๋อเนี่ย มันอาจจะมีเซอร์ไพรส์นะครับอุ้ย
เดี๋ยวผมลองนะ เดี๋ยวผมลองตอนนี้
หอยอยู่ไหนอะ
เติมน้ำตาลหน่อยบอกเติมพริกหน่อย
เดี๋ยวนะ
อ่ะไม่ยายนั่นยาย
ไม่ได้ละ
ลงตาลงตา
เออคอมเมนต์ว่าชีวิตจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมองกัน
มันคอมเมนต์ว่าชีวิตจริงไม่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมองไงได้บิ่งขึ้นไปก่อนนะ
ใช่แหละเออมันเป็นเข้าโครงชีวิตจริง
อ้าว กิน
<laughs> มาองมาอ้าว
อ้าว
เฮ้ยกินที่คุณเคยวะ
ไอ้ยาต้องใครดิ
ไอ้ยังไม่ได้
ไอ้ยา ต้องใครดิ
ตดกันอีก
มาเต็มเลย
ไอ้ยะ
แล้วเหรอ
ตอนนี้
ดอกนี้ชุ่นจัดเลยอ่ะเดี๋ยวกูแล้วกูไม่ตก
ไม่ไม่คุณไม่ใช่คุณกดแล้วคุณเดินมานะครับ
โอ้ไอ้บุ๊ก
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่บุ๊คครับ
ไอ้พวกไป
ไม่ใช่ไม่ใช่
บุ๊กบุ๊กตดเหม็นมาก
ไม่ใช่มึงตดแล้วมึงเดินมานะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ที่
บุ๊กตดเหม็นมาก
ไอ้เบ้ได้กินเดี๋ยวไม่รู้ไง
ขอโทษครับขอโทษครับ
ก็พี่เบสอะกินเนี่ยผมเคยโจ้ในห้องผม
ขอโทษขอโทษ
ไม่ใช่ไม่ของกูแล้วกูไม่ยอมรับกูนั่งกินอยู่นี่สองคน
โอ้ย บุ๊กตดเหม็นมาก
จำได้กันทุกกลิ่นเลยเหรอเนี่ย
ถ้าผมตอบผมตอบดังอ่ะ
โอ้ยบอยไม่กินนี่
ไอ้ปุ๊บตอบกินนี่ขี้ได้เลยอ่ะ
มาเรียกผมไปดูกินละ
อุ้ยอยู่เรียว
ตดขนาดนี้ขี้ขนาดไหน
จับมือหลังผมไปประตูหลัง
อืม เอาเนื้อจานนี้ครับ
เรื่องนี้เลย
นี่ได้กินสองจานแล้วลูกเรา
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งกินนะ
เดี๋ยววันนี้ว่า
อย่าเพิ่งกินนะ
เดี๋ยว ผม
อ่า
อย่าเพิ่งกิน อย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกิน
แม่
รอชุดว่ายน้ำครู
ไปเนาะแล้วคนละคนมายี่ก้ากูยังไม่เข้าโรง ยังไม่จะมาเล่นอยู่เนี่ย บ้าเลย นี่อะไรวะ
เหนื่อยครับ
มามีมามีสวัสดีครับมามีบอกที่ส่งผลไม้ไปให้เราอะ
สวัสดีครับ
ที่ส่งของให้แม่
อ๋อ
บอกว่าสวัสดีครับนายหัว
ขอบคุณมากมากครับผม ขอบคุณแทนแม่ยายผมด้วยครับ
มันวิวแล้วกูมันมันวิวดีเซอร์
อย่าลืมฝากเข้าไปดู teaser คนละคนด้วยนะครับผม ของน้องเป็กกี้ครับผม
อือหือ
เดี๋ยว
ไปไหม
อืม
น้ำส้มมันกินน้ำส้มไม่น่าจะใช่มะนาว
ทำไมไปไหน
แม่ยายเข้ามา ใครครับเม้นน้องโต้งน้องโต้งอยู่ผมเห็นแล้วครับผม
แม่ขอทิชชู่หน่อย
น้องแม่ขอทิชชู่
หลายรอบแล้วครับ
แม่ขอทิชชู่หน่อยลูก
คำแล้ว
ครับ เอาต้มตำ สรุปที่เมย์ใส่นี่ยัง
บ้านบ้านแต่ได้ใจ
ยีนที่ซื้อมาวันก่อน
หืม
ไม่ชอบ
ไม่รู้ลองยัง
อะไรนะ
กางเกงยีนที่ซื้อมารีไวล์วันก่อนไม่ชอบหรอ
เนลองกางเกงยีนยัง
ผม ใส่ไม่ได้มันเป็นแบบ มันมันแข็งอ่ะพอใส่ไปปุ๊บแล้วกระเป๋าเนี่ยมันตึงแต่พวกเนี้ยก
อืม
หรือว่ามันเล็ก
ระเป๋าเนี่ยมันยืด
หรือว่ามันตัวเล็ก
มันเล็ก
ไม่เป็นไรหนูจัดเอง
หรือว่า
อืม
น้องใส่เป็นแบบบอยๆก็ได้
ผมจะใส่ผ้าที่ หนาๆไม่ได้ผมต้องใส่ผ้าที่ยืด อ่ะ
มันสวยไง
มันหน้า
อืม มันไม่หนาหรอกแต่ ผ้ามันแข็งอ่ะ
มันเล็กก็แบบ
มันมันมันไม่เล็กนะมันใส่ได้พอดีแต่
ไม่ได้พี่ของ
แต่ ตอนล้วงกระเป๋ามันล้วงยากมันจะตึงหมดเลย
เดี๋ยว บอกว่าผมอ้วน
เอิร์ธ
ครับ
ก็ต้องใส่เบอร์ใหญ่
เอ๋มาได้ให้หลังว่าเลย
มันจะได้ไม่ตึง
ต้องไปเป็นเสือ เสือครับ ให้
อร่อย
บ้านบ้านน่าจะ teaser ออกยี่สิบสามนี้ครับแล้วก็ เอ็ม วี เต็มออกยี่สิบห้า รอชมครับผม
เนี่ยไอ้พวกนี้มัน
มันปั่นเสร็จแล้ว
เออเห็นไหม
เสร็จแล้ว
ไม่ไม่ไม่ต้องตอบเนาะ
อืมรีบมาต่อ
อืม อืม
อิ่ม
อืม
อืม
คือว่ายังเจอน้อยนะ ของเขายังเยอะกว่าเราอีก เขาเจอของเราไปคำเยอะกว่า
<laughs>
อืม กิน กินก๋วยเตี๋ยวแล้วมากิน ผัดซีอิ๊วครับ
ผัดซีอิ๊วเราอะพี่ เนี่ยกินหมากจานสองจานเลย
<laughs>
แต่จริงๆแล้วถ้าเขายังไม่ทำนี่อิ่มๆแล้วนะกินได้
กินได้
ครับครับ
กำนันบอกกินได้อันไหนพี่ย้อยผมกินนั่นไปนะ พี่ตองเสีย
นะ
<laughs>
ทำไม่ดีหรือเปล่า
ใช่
เออทำเหมือนว่า
ทำไม่เป็นหรือเปล่า
มันไม่แพ้
แซ่บ
แพ้
แล้วหัวของแบบ